ลุงเปา
ครับ
ผ่านผ่านผ่าน
ว่าไงครับ
เปาคุยกับน้องสักแป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้ครับคุยได้ครับคุยได้
เอ๊ะมาคุยกับพี่เขา
คงประดับประมูลปะ
อ่ะว่าไป
อันนี้เพชรขอเรียกลุงก่อนแล้วกันนะครับ คือ อันนี้ลุงอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเพชรบ้างไหมครับ
ไม่อยากรู้อะไรเราต่างหากที่ต้องคนต้องแนะนำตัวให้พี่ฟังไม่ใช่เหรอ
แบบเมื่อกี้มีมาบอกไงว่าลุงอยากรู้ว่าแบบ เพชรเจอกับมีอะไรยังไงอย่างงี้ไง
เอ้ามึงก็เล่ามาสิกูชื่อเปาเรียกกูพี่เปาก็ได้
ได้ครับ
มึงก็เล่ามาสิมึงไปอะไรยังไงอะไรยังไง
คือ เพชรเจอกับมีเนี่ยที่คอมมูครับสตาร์คอมมู
อืม
ใช่แล้วทีนี้คือเพชรอะ เล่นอยู่อีกเมืองหนึ่ง
อืม
แล้วคือแก๊งอาจจะย้ายเมืองกันแต่เพชรไม่ได้ไปกับแก๊ง
อืมอยู่เมืองไหน
อยู่เบคอนครับ
โอเคแล้วไงต่อ
ครับทีนี้แก๊งจะย้ายเมืองกันแล้วผมไม่ได้ไป
อืม
ผมก็เลยจะหาประเทศเล่น
อืม
แล้วเจอมีพอดี
อืมเจอมีที่ไหน
มีก็ ชวนมาสตาร์ที่คอมมูครับ
อ๋อโอเคแล้วไงแล้วไปเจอกันได้ไง
ก็คือไปเล่นครับไปเล่นตีกันนี่แหละครับ
หนึ่งหนึ่งเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ครับไปเล่น story mode ครับ
อ่าฮะแล้วไงต่อแล้วไปคุยกันได้ไง
ใช่
story mode มันคุยกันได้ด้วยเหรอ
มันคุยกันได้ครับคือผมก็ถามเขาว่าเขาเล่นอะไรที่ไหนยังไง
แล้วไปถามเขาทำไมอะ
ผมแค่อยากรู้ครับ
แล้วอยากรู้เป็นทุกคนหรือเปล่าทำไมต้อง
ไม่อะครับผมก็แค่แบบคุยเพราะว่าตอนนั้นแบบ
อืม
แบบผมก็ไปแบบปั่นๆใช่ปะ ผมก็ไปปั่นๆปุ๊บทีนี้เขาผมก็ถาม ว่าเขาเล่นที่ไหนอะไรอย่างนี้
เออ
เปล่า
ครับพี่
อะไรพี่
คุยปัญหานิดนึงพี่
อ๋อโอเค
ครับพี่ชายแล้วไงต่อนะคุยปั่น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 ยังไงอะ
ใช่ใช่คือแบบปั่นปั่นตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เออ
เขาก็ แบบนั่งปั่นกับผมไง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
นั่งปั่นด้วยเหรอ
มีใช่ครับไปนั่งปั่นแบบปั่นตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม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 
ใช่ผมก็เลยถามว่าเล่นที่ไหนอะไรอย่างงี้เพราะผมไม่มีประเทศเล่น
เออ เออ อืมฮึ
ใช่ครับแล้วทีนี้ผมก็โอเคพอเขาบอกสตาร์ทาวผมก็ งั้นเดี๋ยวผมไปสอบเล่นสตาร์ทาวด้วยเพราะผมไม่มีที่เล่น
อ๋ออ่าฮะ
ใช่
อ่าฮะ
ใช่ครับแล้วก็นั่นแหละมาขอเป็นลูก
แล้วไปเพิ่งมา
ช่วงนี้เพชรไม่ว่างเลยครับเพชรติด แข่งเกมอื่นเพชรมีซ้อมกับแข่งเกมอื่นครับเพชรว่างตอนแบบดึกๆตลอดเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็ไม่รู้ว่ะก็แล้วแต่อะอยากทำอะไรก็ทำอยากเป็นอะไรก็เป็นอีเมจเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ปะ อีเมจไม่ได้ว่าอะไรใช่ปะ ก็ยอมรับแต่ยอมรับแต่โดยดีว่าจะเป็นมีแล้วเขาบอกหรือเปล่าว่าเขามีแฟนแล้วอะ
ไม่ได้ เขาบอกครับเขาบอกตั้งแต่แรกเลย
บอกว่า
บอกว่าเขามีแฟนนะครับชื่อเปา
แล้วมึงรู้ไหมเปาไหนอะ
ไม่รู้ครับ
แล้วตอนนี้มึงรู้ยัง
อันนี้รู้แล้วครับ
แล้วมึงอยากจะเป็นลูกอยู่หรือเปล่า
ถ้าพี่เปารับก็เป็นครับ
ถ้ากูไม่รับอะ
ไม่รับก็ไม่เป็นไรครับแต่เพชรก็ เป็นลูกหมี
อืม งั้นมึงก็เป็นลูกมีมึงไปแล้วกัน
ครับ
มึงก็เป็นลูกมีมึงไปกูอยู่ของกูไปคนละส่วนกันแล้วกันก็มึงอยากเป็นนักไม่ใช่เหรอลูกเขาอะมึงก็เป็นได้แล้วไง ถูกปะ
แต่ถ้าแบบพี่เปารับมาก็ยังดีนะครับเพราะว่า พี่เปาก็เป็นแฟนกับมี
อะไรนะ
ถ้าพี่เปารับก็คือพี่เปาก็ยังเป็นแฟนกับมีอะครับ เพชรก็จะได้เป็น
แล้วมึงมีสิทธิ์มึงเป็นใครให้บอกให้กูมารับมึงเป็นลูกเนี่ย
มีด้วย แค่อธิบายเฉยๆครับไม่ได้บอก
ไม่กูถามมึงเป็นใครมาอธิบายมึงมาสั่งกูให้รับกูให้กูรับมึงเป็นลูกเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ใช่
ไม่ต้องพูด
ไม่ใช่อย่างนั้น
มึงเป็นใครมาสั่งให้กูเป็นลูกเนี่ย
ไม่พี่เปาอันนี้เมดผิดเองที่แบบว่า
ไม่ หยุดพูดมึงเป็นใครสั่งให้กูเป็นลูกเนี่ย
เพชรไม่ได้สั่งครับ
เออ ไม่ต้องมาสั่งกูกูคิดเองเป็นกูรู้ว่ากูทำอะไรอยู่ กูทำอะไรกูบอกตลอดกูไม่เคยปิดบัง เข้าใจเปล่าแล้วมึงเป็นลูกเขามานานยัง
ประมาณ1 เดือนครับ
1 เดือน
ใช่
แล้วมึงไม่เข้ามาบอกกูอะ มึง
เพชรยังไม่เจอกับ
มึงแน่ใจจริงๆเหรอที่เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนกูแล้วบอกเปาอ่ะแล้วมึงไม่รู้จักเปาเหรอเปา
พี่เปาเลย แน่ใจครับ
แล้วมึงไม่รู้จักกูเหรอ
ไม่รู้จักครับ
เขาเปาไหนอ่ะ ไม่รู้จักจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นมึงก็ไม่ต้องรู้จักกูต่อไปแล้วกัน มึงเป็นลูกต้อง1 เดือนมึงไม่เข้ามาทักทายกู สุดท้ายมึงก็ไม่รู้ว่าเปาไหน อีเมจไม่ได้บอกเหรอครับว่าเปาไหน หนูไม่ได้บอกเหรอครับว่าเปาไหนไม่ได้บอกเราว่าอยู่แก๊งไหน ไม่ได้บอกเหรอ
ไม่ได้บอกครับ
ไม่บอกครับว่าอยู่แก๊งไหนมันจะมีสักกี่เปาวะ
ตอนแรกไม่ได้บอกครับแต่ว่า
อืม
เออ
อืม
พอหลังๆก็พอน้องเข้ามาประเทศก็บอกว่าพี่เปา เสียไม่ได้
ใช่คือตอนเพชรเข้ามาเพชรก็แบบมาดึกแล้วพี่เปาก็ไม่อยู่
อืม อันเนี้ยชื่ออันเนี้ยชื่อกู
ช่วงนั้น
เห็นยัง
ไม่เห็นครับ
เข้ามิว
เห็นยังชื่อกูอะ
เห็นแล้วครับ
นั่นแหละ นี่คือเปาเสียไม่ได้แล้วตอนหลังมึงรู้ว่าเป็นเปาเสียไม่ได้แล้วไงต่อ
คือมีก็อยากจะแบบ ก็มาบอกว่าแบบอยากให้เจอแต่แบบผมไม่ค่อยว่างไงครับ พอผมเข้ามาพี่เปาก็ไม่อยู่
ไม่คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่พี่ไม่ได้อยู่ในแบบไม่ค่อยได้อยู่ในเมืองด้วยค่ะ
ช่วงไหนครับพี่ไม่อยู่ในเมือง
ช่วงที่ผ่านมา แล้วก็พอพี่กลับมาปุ๊บอะมันก็เป็นช่วงที่น้องไม่ได้ ไม่ว่างเหมือนกันใช่มันก็เลยแบบ พลาดกันไปพลาดกันมา
อืม ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ทางได้พี่มาทุกวันนะ
แต่ว่ามันก็เป็นช่วงที่น้องไม่ได้อยู่เวลานั้นอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
อ๋อแล้วน้องได้อยู่กับหนูเวลาอื่นไหมครับ
ไม่ได้อยู่เลยครับ
คือไม่ได้มาเลยเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ครับไม่ได้มาเลย แบบไม่ได้เข้าประเทศเลยเพราะแบบติด ธุระอยากข้างนอก
แล้วทำไมถึงอยากเป็นลูกอ่ะ
คือตอนนั้นคือเพชรแบบตอนแรกคือไม่มีประเทศเล่นเนี่ยครับก็เลยแบบหา
อืม
แบบหาเพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ใช่แล้วทีนี้ครับ มีก็อยู่สตาร์ทาวน์เพชรก็โอเค งั้นมาสมัครสตาร์ทาวน์แล้วขอเป็นลูก จะได้แบบมาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ช่วยกันเรื่อง
เพอเพชรก็ไม่มีเพื่อนเลยมาช่วยกัน ฟาร์มช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ พอเพชรเพิ่งพมุดย้ายประเทศมาก็คือจะไม่มีเพื่อนเลย
อ๋อ
แล้วไปเจอ
ก็คือ
นี่แล้วก็เลยขอเป็นลูก
ก็คือมีมึงเนี่ยเป็นเพื่อนคนเดียวในเมืองว่างั้นเถอะ
ใช่ครับตอนนี้คือแบบไม่มีแล้วก็มีแบบพี่ๆตามมาสองสามคนตอนนี้
มึงมั่นใจนะมึงพูดว่ามึงไม่ได้โกหกกูอะ
ใช่ครับมั่นใจครับ
มึงมั่นใจ100%นะว่ามึงไม่รู้จักกูตั้งแต่แรกอะ
มั่นใจครับเพราะผมไม่เคยเจอพี่เลย
อ๋ออินโล โอเคถ้ามึงอินโลกูก็อินโลกับมึงได้ มึงมั่นใจใช่ไหมว่ามึงไม่รู้จักกูตั้งแต่แรกอะ
ครับ
เพราะว่าไม่เคยเจอพี่เปา
ใช่ครับ ใช่
มึงก็เลยบอกว่ามึงไม่รู้จักกู ถูกปะเพราะมึงอินโลใช่ปะอินโลในคอมมูใช่ปะไอสัตว์ ถูกต้องปะไอเหี้ย กูพูดถูกปะ พอเป็นคอมมูปุ๊บมึงเลยไม่อินโลทันทีมึงเลยอินโลทันทีว่ามึงไม่รู้จักกู ใช่ปะ แต่ชื่อเปาเนี่ย ใน
ถ้ามุดชื่อเปล่าคือ
รถพี่อะ
ข้างนอกคือก็รู้จักครับแต่มุด
เออแต่
ถ้าอินโลก็คือใช่ก็คือแบบไม่รู้จักก็คือเลยบอกว่าไม่รู้จัก
อ๋อมึงอินโลร้อยนี่หว่า มึงอินโลร้อยนี่หว่ากูต้องถามมึงไงไม่รู้จักมึงอินโลขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ก็ผมเข้าประเทศนี้มามันก็ต้องอินโลหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
อ๋ออินโลดีอะโอเค อินโลใช่ปะ เออกูชอบคนอินโลอ่ะกูชอบ คนอินโลดิมึงไม่รู้จักกูใช่เปาไหนไม่รู้จักได้ใช่โอเค แต่1 เดือนเนี่ยมึงไม่มาแนะนำตัวกูเลยเนี่ยนะ ในคอมมูมันก็อินเหรอวะ
ไม่มันเป็นที่เมดด้วย
หมายถึง
ในคอมมูมันก็อินเหรอ
หมายถึงยังไงครับในคอมมูเป็น
แม่ในคอมมูมันก็อินเหรอหรือว่าไง
ในคอมมูถ้าหลังหลังมาก็คือเรียกมีก็มีปกติแหละครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ ไอ้มีนี่มันก็อินโลเหมือนกันใช่ปะ
นะคะ
ในคอมมูมันก็ in role เหมือนกันใช่ปะมึงจะ in role ให้ได้เลยใช่ปะถ้ากู in role มึงก็ต้อง in role จำเอาไว้ กูไม่ชอบในการเอาการความ in role เป็นข้ออ้าง กูโคตรเกลียดเลยมึงรู้ปะ กูไม่ชอบแบบนี้ แล้วกูก็ไม่ชอบจริงๆด้วย
ที่ผมบอกงั้นก็เพราะแบบ คือมันก็ตามกฎของประเทศผมก็รู้ว่าแบบถ้ามุดข้างนอกก็คือผมก็รู้ว่าพี่เป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
มึง in role ตั้งแต่คอมมูเลยเหรอ มึงก็
หมายถึงตอนเจอหรือยังไงครับ
มึงบอกว่าเปาเสียมึงเขาบอกว่าชื่อเปาเนี่ยอ่ะกูถามตรงๆเลย มันจะมีสักกี่เปาวะ
คือตอนแรกผมก็ไม่รู้ไงครับว่าเปาเปาไหนเพราะผมก็ไม่รู้
อ๋อเหรอ
ใช่
อืม ไม่รู้ไง ตอนนี้มันน่าจะรู้แล้วมั้ง
ใช่ครับรู้แล้วครับ
แต่กูไม่โอเคอ่ะ กูไม่โอเคอ่ะ แล้วน้องๆกูอ่ะ ก็ไม่โอเคด้วย
ใช่ครับเฮีย
จัดการไป เดี๋ยวเราไปอันดับก่อนใช่ปะไอ้เฟรม
ใช่ครับพี่
อันนี้กูเดี๋ยวกูไปเซตของเล่นด้วยนะ แล้วมีเวลา1 เดือนอ่ะ จะไม่บอกอะไรสักคำเลยเหรอ
อันนี้เมดผิดเองครับ
แล้วทำไมปล่อยให้มันต้อง1 เดือนอ่ะ
มัน มัน ไม่มีคำอธิบายครับ มันผิดจริง
ไอ้โฮป
ครับพี่
กูไม่อยากเห็นมันยืนขึ้นว่ะไม่ต้องชุบนะใครชุบกูแทงผิดยังไงครับ
ๆผิดที่ไม่บอกพี่ก่อน
ทำไมไม่บอกครับเพราะอะไรถึงไม่บอก
เมดคิดแค่ว่า
แค่ลูกไม่ใช่เหรอทำไมถึงไม่บอกอ่ะ
อย่า ไม่เมดคิดแค่ว่าอยากจะแบบพาน้องมาคุยกับพี่แบบ ตัวต่อตัวไงแต่แบบ
เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะแบบว่าอยากให้น้องมาเจอแบบว่า มาเจอกับพี่แบบ
เกริ่นก่อนเงี้ยเหรอไม่เกริ่นก่อนนะ
ไม่แต่ว่าเออมันผิดที่แบบเมดไม่ได้เกริ่นกับพี่ก่อนหรือแบบบอกพี่ก่อนล่วงหน้าอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือแบบ เออผิดจริงๆแบบ
ไอ้โฮปไม่ต้องอุ้มมันปล่อยไว้ตรงนั้นอะขยะ
มันก็ ไม่มีคำอธิบาย เพราะว่ามันก็ผิดจริงๆอืม
ไม่เข้าใจอ่ะมันทำไมอ่ะจะมีลูกมีเต้ามีอะไรไม่ได้ว่าหรอก
แบบว่าเมดเข้าใจความแบบว่าความรู้สึกพี่นะที่แบบว่า เออมันก็แบบเออก็แค่มาบอกไม่เห็นเป็นไรถึงแบบไม่ได้เจอแบบ ไม่ได้เจอกับตัวแต่บอกกันหน่อยก็ยังดีแต่แบบเออเมดแบบ
ถูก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 
เมดไม่ได้คิดไงเมดแบบคิดอีกแบบหนึ่งคือแบบ อันนี้
อ๋อแล้วถ้าถามกลับมาว่าแล้วว่าพี่จะคิดยังไงอ่ะในเมื่อแบบ มันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมหนึ่งเดือนทำไมหนึ่งเดือนแบบมีลูกมีเต้าอะไรแล้วไม่ยอมบอกอะไรเงี้ยที่จริงก็ควรบอกหรือปะที่จริงแล้วมีเพื่อนก็ควรบอกหรือปะหรือว่ามีใครก็ควรบอกหรือปะ
ใช่ใช่แต่แบบ
เออแล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
ขอโทษครับ
ขอโทษไม่ได้ อยากรู้ทำไมไม่บอก
เมดแค่คิดว่าเออแบบเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยบอกก็ได้อะไรแบบ
ไม่เป็นไรไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ขอโทษก็ไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่คุยกันได้ถ้าเมดบอกพี่เปาตั้งแต่ตอนแรก
ใช่ครับมัน
หนึ่งเดือนมันนานมากนะ เมดไม่เคยบอกพี่เปาเลยดังนั้นอ่ะพี่จะบอกตรงนี้ให้นะอยากจะเป็นแม่เป็นลูกเป็นมีเป็นม้าเป็นหมูเป็นมีอะไรกันนักหนาเชิญครับเชิญ
เชิญหมายถึงอะไรครับ
เชิญไปเป็นไงครับตามสบายเลยครับ ไหนๆก็ไม่เคยบอกกันมาแล้วหนึ่งเดือนก็ไม่ต้องบอกตลอดก็ได้ครับไม่เป็นไร
แต่ว่าวันนี้เมดก็ตัดสินใจบอกพี่แล้วนะ
หนึ่งเดือน
คือแบบไม่ได้อยากให้มันคือเอาจริงๆเมด
หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเนี่ยเหรอครับ
ก็ไม่ได้คิดค่ะว่ามันจะนานขนาดนั้นนะครับ ก็อยากจะบอกพี่เปาให้เร็วที่สุดเหมือนกันอยากบอกมาตลอดเลยค่ะ
เร็วที่สุดก็คือหนึ่งก็คือเร็วที่สุดอะหลังจากที่รับเขาเป็นลูกอะก็คือเร็วที่สุดแล้วมาเกริ่นก็ได้นี่ครับใช่ไหมเฟรมกูพูดอะไรผิดปะวะน้อง
ใช่ครับพี่
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะพี่เปา
ดังนั้นอะมันปิดบังกันเกินไปครับพี่ไม่โอเคก็ถึงบอกไงครับว่าจะเป็นลูกเป็นอะไรก็เชิญครับตามสบายเดี๋ยวหลีกทางให้แค่ลูกเอง
หลีกทางหมายความว่าอะไรคะ
แค่ลูกเองไม่แค่ลูกเองไม่ใช่เหรอทำไมต้องมีอะไรปกปิดกันนะ
หลีกทางหมายความว่ายังไง
ก็ไม่อยู่ไงครับ
ไม่อยู่อะไร
ก็ไม่อยู่ไงครับ
ไม่อยู่อะไรคะ
เอ้าต้องอธิบายอะไรครับฟังพี่นะถ้าเป็นลูกจริงๆอ่ะทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกจะปิดบังทำไมไม่ต้องเฟรมไม่ต้องก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าแบบไม่มีเราไม่มีอะไรปิดบังกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เออแล้วปิดบังทำไม
เมดไม่ได้ปิดบังเมด
เมย์แค่ไม่บอกอย่าเถียงพี่เลยเถียงแล้วมันจะยาว งงอ่ะมันไม่ make sense ว่ะมันแบบมันไม่แบบมันไม่สมเหตุสมผลอ่ะตรงที่ว่าแบบไม่ต้องเล่าแล้วขี้เกียจเล่าแล้วอ่ะเจอกันที่สตาร์เจอกันที่สตาร์คอมมูเป็นลูกสอบเข้ามาหนึ่งเดือนไม่บอกติด OC อีเมจเจอพี่เปาทุกวันไม่พูดไม่กล่าวคืออะไร
มันก็เหมือนที่เมดบอกพี่เปาไปคือเมดอยากให้เจอแบบ ตัวคือมันก็ผิดที่เมดไม่ได้เกริ่นกับพี่เปาแบบทั้งที่เราก็เจอกันบ่อย
มันก็เกริ่นก็ได้
อันนี้ก็คือ มันก็ผิดเมด
มันก็เกริ่นก็ได้เนี่ยอย่างอาเซนะอย่างเงี้ยอย่างที่บอกอะอาเซนะก็เกริ่นนะเกริ่นเลยล่ะโทรไปเลยรับอาเซนะเป็นลูกปุ๊บโทรเลยล่ะบอกเมดมาดิลูกพี่เปาอยู่นี่ครับ
ใช่ค่ะ
ลูกพี่เปาเองจบไม่ได้มีรับลมพรมในไม่ได้มีความลับเลยนะ ลูกก็คือลูก
เมดก็ไม่ได้มีครับแต่ว่าเมดบอกเออมันช้ามันก็ช้าจริง
มันช้าเกินไปครับเอาจริงๆแล้ว1วันยังช้าเลยครับ6วันยัง6ชั่วโมงยังช้าเลยครับนี่1เดือนเลยนะ
แต่ว่า
<coughs> ป่วยเฮีย
เมดรู้ว่า พี่เปาไม่โอเคพี่เปาแบบ
ไม่โอเคใครจะไปโอเคอะถูกปะล่ะแล้วยังมีแบบเอามาให้ดูอีกเอามาให้ดู
ที่ พามาคืออยากให้แบบเออมาคุยแบบ ไม่อยากให้มันนานไปกว่านี้แล้วค่ะ
โอ้โห นานเกินไปแล้วครับ
เพราะแบบจริงๆ จริงๆน้องน้องก็ไม่ว่างแต่แบบเมดก็แบบอยากให้เข้ามาได้แล้วคือแบบมันนานแบบ
คือไม่เข้าใจอ่ะมันไม่ค่อยว่างอยากให้เข้ามาได้แล้วแล้วมึงจะเข้ามาเล่นทำไมวะถูกปะคืออยากเล่น อ่ะเป็นแม่เป็นลูกกันอ่ะโอเคแต่น้องก็ไม่ว่างอยากจะเล่นแต่ก็ยังเป็นหมีม้าม้าหมูมีกันตลอดอย่างเงี้ยแล้วจะเล่นกันยังไงอ่ะแล้วไปติดต่อกันทางไหนเนี่ย สตาร์คอมมูหรือว่ายังไง ถูกปะอ๋อแล้วไปติดตามแล้วไปตามกันมาทางไหนเนี่ย
ก็เจอ
มันเข้ามาได้ไงอ่ะ
ค่ะ
มันเข้ามาได้ยังไง
อันนี้เมดเรียกมาค่ะ
เรียกยังไงอ่ะเรียกมาได้ยังไงอ่ะ เรียกทางไหนอ่ะมารู้ได้ไงอ่ะ <coughs> แล้ว ยังไงอ่ะเป็นมีเป็นลูกอะไรกันแล้วก็ยังคุยกันอยู่แล้ว1เดือนมันก็ไม่ได้เข้าเมืองมาไม่ใช่หรอก็ยังเป็นมีเป็นลูกกันอยู่แล้วอยู่ดีบอกว่าไม่ว่างมาคุยพอพี่เปามาหลังรีเข้ามาคุยเฉยไปเรียกมายังไงครับ
พูดได้ใช่ไหมคะ
พูดได้ครับก็นั่นแหละไม่ต้องพูดหรอกโอเคครับไม่ต้องพูดแล้วครับไม่ต้องอธิบายด้วยครับเพราะรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าแบบเข้ามาก็รู้อยู่แล้วเข้ามาได้ไง
ขอโทษครับ
ผิดที่ไว้ใจชิบหาย